ในข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าเมื่อประจุขนาดลบสามจุดสองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอมวางไว้ที่ตำแหน่งหนึ่ง พบว่ามีแรงกระทำต่อประจุนี้ หกจุดสี่คูณสิบยกกำลังลบหกนิวตัน ในทิศทางการในทิศทางจากซ้ายไปขวา สนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งนั้นจะมีขนาดและทิศทางอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ พอเราวาดรูปเสร็จใช่ไหมคะ แรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุลบเนี่ยจะมีทิศทางตรงข้ามกับสนามไฟฟ้า ดังนั้นสนามไฟฟ้าจะมีทิศทางจากซ้ายไปขวานะคะ มีจากซ้ายไปขวา ไม่ใช่ มีทิศทางจาก ลบไม่ไป ขวาไปซ้าย <coughs> แล้วเราก็แทนสมการ F F เท่ากับ เค อี ก็จะได้ คิว อี E เท่ากับ F ส่วน Q ก็จะแทนค่า หกจุดสี่คูณสิบลบหกส่วนด้วยลบสามจุดสองคูณสิบลบหกก็จะได้เป็นนี่ตัดตัดแล้วก็จะได้เป็นสองนิวตันต่อไมโครคูลอมป์